ไม่ว่าจะชุดทำงานได้ไหมเนี่ย ชุดทำงานหรือชุดเล่นเนี่ย <laughs> ก็ใส่กันมาว่ายน้ำกันเลยเนี่ย ดูดิ ต่างคนต่างมาว่ายน้ำกันนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวและแจก mod เกม GTA San Andreas บนมือถือ กันอีกแล้วนะครับผม mod ที่ผมจะมารีวิวและแจกวันนี้ก็คือ mod ผู้คนว่ายน้ำนะครับผมก็ ถ้าเกิดใครสนใจ mod นี้ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับผมส่วนวิธีการลง mod นี้ก็จะอยู่ท้ายคลิปนี้เช่นเคยนะ โอเคเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับผม mod นี้ผมก็เคยลงไปแล้วนะครับผมแต่ คลิปนั้นก็ ผมรู้สึกว่าเสียงมันเบาไปครับแล้วก็ทำคลิปยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับคลิปเมื่อ3 ปีก่อนนะ <laughs> ผมก็เลยลบคลิปนั้นทิ้งแล้วก็นำกลับมาทำใหม่นำกลับมา rerun ใหม่นะครับ ก็ mod นี้ก็ จะทำให้เกมเราอะสมจริงยิ่งขึ้นนะครับก็คือว่า เราเวลาเรา ไปตรงถ้าตรงชายหาดนะครับก็จะมีแต่ผู้คนเดินตามชายหาดนะครับแต่ไม่มีผู้คนลงไปเล่นน้ำกันเลย ซึ่งตรงนี้มันขัดกับเรื่องความจริงครับว่า <laughs> ก็อย่างว่าเป็นในเกมนะครับแต่วันนี้เราจะมี mod มาเสริม ความสมจริงนะครับก็โอเคนะก็ไปก็ทีนี้เองเราก็ไปที่ทะเลนะครับส่วนตัวผมก็จะวาร์ปไปทะเลนะ กด teleport ไปเลย ผมอยากถามกันว่า mod teleport หรือ mod warp นี่ทุกคนมีอย่างครับถ้าใครยังไม่มีก็บอกได้นะ <laughs> ก็โอเคครับเดินไปเลย นะครับผู้คนก็จะว่ายน้ำกันอยู่นะครับก็เดี๋ยวผมจะเอาเรือออกไปนะ เพราะว่า กว่าจะว่ายไปว่ายน้ำมันช้าเกินไปครับเอาเรือออกไปก็แล้วกัน ไปครับเราจะไปดูผู้คนเขาเล่นน้ำกันแบบ แต่ก็มันจะไม่ได้สมจริงทั้งหมดนะครับเดี๋ยวก่อน เอาเรือ เลขคนออกจากฝั่งนะครับ เอ้ยนี่มันพนักงานไอ้นั่นนี่หว่า ไอ้คนนั้นน่ะ <laughs> พนักงานอะไรวะมันหนีมาเล่นน้ำหรือเปล่าเนี่ย แต่จะไม่สมจริงทั้งหมดนะครับแต่ก็จะมีแบบชาวเมืองคือ ใส่ชุดลงมาว่ายเลยอ่ะ ไม่ว่าจะชุดทำงานได้ไหมเนี่ยชุดทำงานหรือชุดเล่นเนี่ย <laughs> ก็ใส่กันมาว่ายน้ำกันเลยเนี่ย ดูดิ ต่างคนต่างมาว่ายน้ำกันนะครับ ดูดิบางคนก็ใส่ชุดแบบ <laughs> ไม่ได้ใส่ชุดว่ายน้ำมาครับเอาชุดแบบ ชุดใส่ตามวันมาเลยอะ ตามกิจวัตรประจำวันมาเลยนะ คนนี้โอ้โหแบบ ชนเรืออ๋อ ว่ายติดเรือนะ <laughs> ก็จะทำให้เกมสมจริงยิ่งขึ้นนะครับผมแต่ที่ไม่สมจริงก็คือว่า <laughs> ทุกคนแม่งใส่ชุด ตามการใช้ชีวิตมาเล่นน้ำกันเลยเนี่ย ใส่กระโปรงมาว่ายน้ำเลยเธอ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม จะทำให้ชาวเมืองของเรามีชีวิตชีวามากขึ้นนะครับ เดินแต่บนชายหาดกันหลาย ทำไมไม่ลงมาว่ายน้ำกันแบบนี้ นี่ไง ลงมาว่ายน้ำกันแบบ โอเคครับ ทะเลก็ต้องมีคนเล่นน้ำมาเนาะ โอ้อุ้ย ส่วนตรงนี้เราก็ไม่ต้องไปทำอะไรเนาะส่วนไอ้ตรงนี้ก็ สมจริงอยู่แล้วนะครับพวกนี้เขานอน เนี่ยนอนอาบแดดกัน ไอเราก็ช่วยนะ ไม่ต้องอาบแดดหรอก แน่จริงมาแน่จริงมาดี นี่เลยมา นะครับ ไม่กล้าครับ NPC กลัวน้ำครับเห็นไหมยืนเฉยเลยนะ <laughs> ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการลง mod นี้กันเลยนะครับผม ก็โอเคครับไปกันเลย let's go เรามาดูวิธีการลง mod ผู้คนว่ายน้ำแบบสมจริงกันเลยนะผมขั้นตอนแรกก็เหมือนเดิมนะครับให้ท่านผู้ชมไปโหลดไฟล์ mod ที่ผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปมานะผมพอดาวน์โหลดไฟล์ mod มาเสร็จก็เข้าไปที่แอปแตกไฟล์นะ แอปแตกไฟล์นี่ใครจะใช้เป็นแอปไหนก็ได้นะครับตามสบายถ้าใช้ไปแล้วนะถ้าเกิดใคร กลัวงงก็ใช้แอปนี้ตามผมก็ได้นะครับผมแอปนี้ก็มีโหลดอยู่ที่ใต้คลิปผมนะโอเค พอดาวน์โหลดไฟล์ mod มาเสร็จเข้าที่แอปแตกไฟล์เสร็จก็เข้าไปที่แฟ้มดาวน์โหลดนะครับเพราะว่าผมทิ้งเป็นลิงก์MediaFire เวลาเราดาวน์โหลดผ่าน Google Chrome มันก็จะอยู่ในแฟ้มดาวน์โหลดนะครับโอเคเข้ามาเราก็จะเจอ mod ผู้คนว่ายน้ำนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ให้เรากดจิ้มไปที่ไฟล์ mod ผู้คนว่ายน้ำนะ พอจิ้มเสร็จมันจะขึ้นไปหน้าแบบนี้ก็ให้เราเลือกไปที่คำสั่งที่2นะครับ extract here โอเคนะครับพอแตกไฟล์มาเสร็จเราก็จะได้แฟ้ม com.rockstar game gta sa มานะผมข้างในแฟ้มก็จะเป็นไฟล์ hero นะครับ ก็ไม่มีแล้วนะกดออกไป ขั้นตอนต่อไปนะครับก็ให้เรากดค้างที่แฟ้ม com.rockstar game gta sa นะครับ พอกดค้างเสร็จมันจะขึ้นเป็นหน้าแบบนี้ก็ให้เราเลือกไปที่คำสั่งที่5นะครับ cut cut หรือย้ายนั่นเอง พอเลือกเสร็จก็ให้เรากดปุ่มย้อนกลับของโทรศัพท์ของเรานะครับ จากนั้นเราก็เข้าไปที่แฟ้ม Android แฟ้ม Data จากนั้นก็กดปุ่มวางได้เลยนะครับปุ่มวางก็จะอยู่ ด้านล่างนะครับปุ่มสีเขียว ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับผมสำหรับการลง mod ผู้คนว่ายน้ำแบบสมจริงนะครับผม mod นี้ก็จะทำให้เกมดูสมจริงขึ้นมานิดนึง <laughs> ก็เป็นไงบ้างผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมถ้าเกิดใครยังไม่ได้กด Subscribe กดกระดิ่งก็ฝากกด Subscribe และกระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะผมก็ ถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดไป ผมก็ต้องขออภัยมาที่นี้ด้วยนะผมก็ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนนะครับผมที่รับชมก็วันนี้ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเอาไว้แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมก็ สวัสดีครับ